เขาแต่งตัวกันสวยมากเลยอ่ะ <laughs> เสียวมันหัวจะชน โห
ช่วงปีใหม่ใครไม่มีที่ไปไม่มีรู้จะไปไหนก็แวะมานั่งเรือแบบเรากันได้นะนี่
มาแล้ว สะพานพระราม 8ก็จอดวัดอรุณด้วยนะทุกคน นี่ ลอดใต้สะพานพุทธแล้ว ไอคอนสยามยามราตรีทุกคนสวยมาก ดูนี่ 30 บาทงามมาก คุ้มราคาจริงทุกคน วัดพระแก้วสวยมากคืน สวยมากเลย
สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่ามหาราชนะ ก็จะพาทุกคนมานั่งเรือเล่นกัน นี่ตั๋วของเราคนละ 30 บาทต่อเที่ยวเท่านั้นนะ ตรงนี้ก็จะมีบริการนั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเรือ2ชั้นของเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทนะ นี่ก็เป็นตารางเวลาต่างๆนานาของเขา นี่สามารถมาดูกันได้
ระหว่างที่เรารอเรือก็ดูบรรยากาศท่าเรือมหาราชไปก่อน นี่ อันนี้เดี๋ยวขากลับอาจจะได้ดูวิวกลางคืนด้วยนะทุกคน มีคนรอไปเที่ยวเดียวกับเราเยอะมาก เขาแต่งตัวกันสวยมากเลยอ่ะ นี่ เรือมาแล้ว จริงๆเขาจะเริ่มที่ท่าพระอาทิตย์เนาะแต่เราไม่สะดวกเราก็เลยมาขึ้นที่ท่ามหาราช นี่มาแล้ว เขาก็ไปแวะท่าวังหลังมา ก็มารับเราตรงนี้ มาแล้ว ขึ้นไปข้างบนเลยนี่เราไม่กลัวแดด โอ้โห นี่ท่าช้าง
ไม่เห็นมีหัวช้าง
<laughs>
เฮ้ยเจดีย์เก่า
ฝั่งนู้นก็สวยล่ะ นี่ท่าช้างทำใหม่ใหญ่โตสวยงาม วิวดีมาก <laughs> น่ารัก นี่ มาจอดท่าช้างด้วยเหรอ สุดยอดเลย บรรยากาศบนเรือนะ แล้ววันนี้แดดดีงามมากนะ ยอดเลยอ่ะ วิวดีงาม ตรงนี้ก็เป็นพระบรมมหาราชวัง ใช่ไหม โอ้ยตรงนู้นวัดอรุณนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาก็ไปจอดท่าวัดอรุณด้วย สวยมาก วัดอรุณ วิวดีมาก ถึงแล้ววัดอรุณ สวยมาก นี่ แล้วก็จอดวัดอรุณด้วยนะทุกคน นี่ คนขึ้นลงวัดอรุณเยอะมาก สวยมากเลย ป้อมวิชัยประสิทธิ์ นี่
วัดระฆัง
สวยงามมาก
ท่าเรือยอดพิมาน
วิวดีสุดยอดเลยทุกคน ข้างหน้านี่สะพานพุทธ สวยงามมาก เสียงลมอาจจะดังไปหน่อยนะเนี่ย นี่โรงเรียนซังตาครูสศึกษา นี่ก็เป็นชุมชนกุฎีจีนเนาะ อ๋อ หัวจะพ้นไหมเนี่ย อันนี้เป็นเรือขากลับ ลอดใต้สะพานพุทธแล้ว นี่จะเป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา ทุกคน เดี๋ยวนะสะพานพุทธ ยอดเลย เรือด่วนเจ้าพระยา บางกอกริเวอร์พาร์ค บางกอกริเวอร์พาร์ค เรือหางยาวนะ ตรงนี้เป็นท่าราชวงศ์นะเดี๋ยวจะแวะจอดตรงนี้ด้วย นะ นี่ไงก็ท่าราชวงศ์ที่เราเคยมา เขามีให้อาหารปลาตรงเนี้ย จากพี่เยาวราชเชิญด้านนี้เลยค่ะ ท่าเรือราชวงศ์เนาะ ลงไปก็เจอสำเพ็งเลย
ไหนอ่ะ
นี่ไงก็ลงไปสิไอ้ นี่นะ สวยงามมากเลยทุกคน แต่ลมรู้สึกว่าจะเข้าเยอะ
เข้าเยอะ
อาจจะต้องไปพูดหน่อย
ลมมันแรง โอ้ยมันจะ
อันนี้วิถีชาวบ้านบ้านริมคลองนะโอ้ยสวยมากเลยอ่ะน่าอยู่มาก โอ้ ยลม
เรือที่แบบต้องยืนออกไป
ลมดีมาก ดู ดูนี่30 บาทงามมากคุ้มราคาจริงทุกคน นี่ นะ เหมือนไว้ทรงวาดใช่ไหมมีช้างตัวเนี้ย งามมาก งามมาก
แยกห้องออกมาแน่เลยเป็นห้องนอนแน่เลย
วัดนี่ วัด
สวย
นั่งใช่ปะ เออ มีเมนด้วย ตรงนี้เป็นตลาดน้อยไงที่เราเดินเข้ามานี่ไง เนี่ยตลาดน้อย
ศาลเจ้าโจตรง
เออ
ก็คือช่วงนี้คือร้านอาหาร
ที่ร้านที่เรากินวันนั้นไหมกาแฟไม่ใช่สิ เนี่ยร้านกาแฟที่เราบ้านริมน้ำ
ใช่ ใช่
เออ แต่ตอนนั้นยังไม่มีท่าสีส้ม กรมเจ้าท่านะจ๊ะตรงนี้ ดีงามมาก นี่เขาก็มีงานด้านหน้าด้วยนะ เราก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะใครอยากดูก็ไปดูได้เลย ไอคอนสยาม นะคะไอคอนสยาม นี่ แมนดารินโอเรียนทัล สวยมากเลย ท่าสุดท้ายก็จะเป็นนู่นท่าสาทรเนาะ
ภาพสุดท้าย
ท่าเรือสุดท้าย
มาแล้ว
วิวดีงามมากเลย
ภาพสุดท้ายภาพจะเมาเรือ
อ๋อฮะ ร้านอาหาร สะพานตากสิน ท่าสาทร
โอ้โรงแรม คอนโดเหรอ
สวยมากเลย
อ้าว
ท่าเรือสาทร
เดี๋ยวไปดูวิวขากลับซึ่งจะเป็นวิวกลางคืนกันบ้างนะทุกคน ไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าไอคอนสยามนะแล้วกำลังจะนั่งเรือสองชั้นของเจ้าพระยาทัวริสต์นี่นะกลับ ไปที่เดิมกัน นี่สวยงามมากเลย โอ้โห
โอ้ดาดฟ้าแน่นหมดแล้ว
ข้างบนบ้าง
ด้านในก่อนครับด้านในก่อน
นี่ ขากลับนะจ๊ะเราก็จะกลับเรือสองชั้นกันเหมือนเดิม หาที่นั่งก่อน ถ่ายไอคอนนะท่าน ดูวิวไอคอนสยามสวยมากเลย ไอคอนสยามยามราตรีทุกคนสวยมาก ดีงาม สวยมากเลย ฝั่งตรงข้ามเนาะ สุดยอด วิวดีมาก เรือสวนมาสวยงาม ดีงามนะจ๊ะทุกคน30 บาทสวยขนาดนี้เลย ไปแล้วเรือออกแล้ว
ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยน
เขามีเสียงบอกเลยนะว่าเป็นไหนต่อ
เรือข้ามฟากไปท่าดินแดง และไปสำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier.
โรงแรมริเวอร์ซิตี้
Change here for ท่าดินแดง Ferry Alight
สวยมากกลางคืนแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยอดเลยอ่ะ
เยาวราช Chinatown
นี่ River City Bangkok ดีงาม ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีโบสถ์ด้วย วัดแม่พระรูปประคำโบสถ์กาละเวกสวยมากเลย นี่ อาคารไทยพาณิชย์ กรมเจ้าท่า ตลาดน้อยก็ท่านี้ได้นะกรมเจ้าท่า นี่เป็นคาเฟ่บ้าน ริมน้ำ ของตลาดน้อยนะ มีเรือด้วย เรือ3ชั้นเลยค่ะตรงนี้นี่สุดยอดมากทุกคน3ชั้นเลย ดีงาม เลยยืนหัวเรืออารมณ์แจ็คกับโรสเลยตัวเองทุกคน นี่เป็นถนนทรงวาด
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ใครจะไปเที่ยว เยาวราชก็สำเพ็งเยาวราชตรงนี้เลยนะ
จะบอกว่าเขามีตั๋วอีกราคาหนึ่งนะ เป็นคนละ 150 บาท นี่คือสามารถนั่งได้ทั้งวันเลย จะนั่งกี่รอบก็ได้นะ
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
บางกอกต้นพา
เรือข้ามฟากไปท่าเตียน เพื่อไปวัดโพธิ์ ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier วัดอรุณ Change here for ท่าเตียน Ferry for วัดโพธิ์
ฝั่งนู้นก็สวย สวยมาก สวนรอยฟ้าเจ้าพระยา เราใต้สะพานแล้ว อ๋อ <laughs> เสียวมันหัวจะชน ทุกคน สะพานพุทธ ตรงนี้คือสะพานพุทธนะจ๊ะ อันนี้เราก็ให้ดูบรรยากาศทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนกันเลยเนาะ สวยจริง ก็เป็นท่าเรือ
ท่าเรือยอดพิมานตรงปากคลองตลาด
ข้างหน้านึงก็เป็น วัดอรุณเนาะ
วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ วัดอรุณ วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
สวยมากเลย สุดยอด ดู วัดอรุณกลางคืนสวยมากทุกคน ดีงามนี่มุมกว้างนะ สวยมาก ไปต่อ สถานที่สำคัญต่างๆเขาก็เปิดไฟสวยมากนะตอนกลางคืน ดี
ท่ากระบอกเรือ ท่าช้าง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยน
หอประชุมกองทัพเรือ
เรือข้ามฟากไปวัดระฆัง
ฝั่งนู้นบ้าง
และไปวัดระฆัง
ฝั่งนี้วัดพระแก้ว
Water Grand Palace.
สวยมาก อันนี้วัดโพ นี่เนาะ สวยมาก สวยมากเลย 30 บาทวิวหลักล้าน พระแก้วสวยมากคืน ราชนาวีสโมสร
Bin nicht sicher, hier ist Grand Palace.
Golden Place
Ja, jetzt bis hier.
โอ้ยสวยมากเลย พระแก้วอ่ะ ติดไฟมันสวยมาก
Hier aus.
เอ้าเขาไปวังหลังก่อน
ท่าเรือต่อไป มหาราช
นู่น
ผู้โดยสารสามารถไป ท่าพระจันทร์
ถึงเวลาที่เราต้องลงแล้วท่ามหาราช
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ท่าวังหลังสวยมาก สะพานพระราม 8นะตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปที่ท่ามหาราชนะ ท่ามหาราชสวยงาม นี่ โซน ร้านอาหาร
ปกติเรือเขาก็จะไปจบที่ท่าพระอาทิตย์เหมือนตอนเริ่มต้นนะทุกคนแต่เรามาจอดรถที่นี่เราก็สะดวกที่นี่ขึ้นลงตรงนี้เลยนี่เวลาต่างๆนานาทุกคน เดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลย ประทับใจมากวันนี้สวยมากจริงนะราคา30 บาทไป30กลับ30นะแล้วก็มีแบบทั้งวันกี่รอบก็ได้150 บาทด้วยนะทุกคนดูท่าเรือก็สวยตอนกลางคืนสวยมาก นี่ ช่วงปีใหม่ใครไม่มีที่ไปไม่มีรู้จะไปไหนก็แวะมานั่งเรือแบบเรากันได้นะนี่สวยงามมากเลยทุกคนประทับใจมากอ่ะ ได้เวลาจากกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้เพื่อนร่วมทางตัวจิ๋วของเรา เมื่อสักครู่นี้เนอะ